4 action นี่เจอตัวเป็นๆแล้วครับผม
มาอีกแล้วมาหา Kohwin เขา
นี่
คิดถึงอดแรงคิดถึงไม่ได้มาหา Kohwin เขาอยากให้มาทำอาหารให้อีกแล้วเดี๋ยวดูกันว่าทำอะไรวันนี้
นี่ เอ้ย นี่ จัดไป นี่
โอเค นี่นะวิธีหั่นปลาไหลขอโทษนะเราไม่ใช่อีสานนะเราก็แบบ ภาคกลางๆอะนะ อีสานเขาจะหั่นท่อนใหญ่ๆแบบนี้แต่ของลุงจะหั่นแบบนี้ นี่และเนื้อมันจะฟูอีกข้างหนึ่งดูไว้ต้องแบะท้องมันออกเนี่ย แล้วมันจะลงข้อฝั่งนี้มันยุบฝั่งนี้มันจะฟู พยายามแผ่ท้องแบบนี้และชิ้นมันจะสวย
ชิบ โอ้สวยงาม
ตอนอยู่เมืองนอกกินแต่ปลาแซลมอนไงก็เลย
เสียดายเด็กๆไม่ได้ให้กินปลาตีนไอ้เหี้ย
ปลาอะไรนะครับ
ปลาตีน
ปลาตีนอร่อยนะ
แล้ววันนั้นเราของครัวเราก็ได้เห็นปลาตีนเห็นไหม
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเข้าคอเมื่อไหร่นะมันจะหลุดง่ายโบ๊ะเนี่ยเห็นไหม
จับตำใด
วันนี้ล้างไว้แล้ว
ล้างไว้ละ
วันก่อนไม่ได้ล้างแล้ว
เรามีธาตุเหล็กสูง
ใช่ ปลาทะยักไม่ต้องมาแดกหรอกมึงเชื่อกู
เราแดกก่อน
เราแดกแม่งก่อนสู้กูไม่ได้แล้ว หัววินช่วยหน่อย โทษที
โอ้โหสุดสุดใช
นะของไม่สดอย่าไปทำไม่อร่อยหรอกโกหกเขาก็เท่านั้นแหละเอาละอ้าวตำพริก
่ ใช่ ใช่ แก้ว
บดมาตำพริก
โอเค
พร้อม ไม่ต้องน้ำมันหอยไม่ต้องซีอิ๊วขาวไม่ต้องอะไร เคยลองพริกขี้หนูสวนไม่อร่อย ต้องพริกจินดาแดง พริกขี้หนูสวนจะได้ในต้มยำที่เราทำต้มยำกุ้งอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าผัดปลาไหลพวกนี้มันกลิ่นมันคนละกลิ่นกันอ่ะมันไม่ค่อยหอมอ่ะ ชีวิตแล้วก็ลงไป โอ้โหเนื้อเด้ง ดูได้เลยมันเด้งจริง โอ้โห อันนี้ล้างสะอาดเลยไอ้สัตว์เขาใส่หน่อยเดียว โอ้โห เติมน้ำนิดเดียวน้ำล้างครกนิดเดียว พอ ไม่รู้ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้นะแต่ลุงแมงติด ทิพรส น้ำตาลนิดเดียว นิดหนึ่งนิดหนึ่งพอนี่ขออีกหน่อยนึงนะยังไม่ได้ใส่เลย
โอ้ถุงใหญ่เลยน่ะ
โอ้โห เนี่ยแหละบ้านๆเราจะอะไรเยอะ
ของแท้
พอเยอะไปก็ดีเยอะไปก็ดีนะชอบ ก็บอกแล้วติดคุกไม่ขอประกันไม่ขออะไรทั้งสิ้นขอผงชูรสไปห่อหนึ่งพอ แต่อย่าติดนานนะเดี๋ยวติดคอ ได้
นี่ โอ้โหกะเพราลงไปแล้วครับ
เนี่ยเป็นไง ไม่ต้องเรื่องเยอะหรอกบ้านเราเนี่ยรอบบ้านมีกินหมด
เด้งๆเลยนะ เฮ้ยนี่เป็นไงเฮ้ยเฮ้ยนี่
เดี๋ยวเขาหาไม่ใช่เชฟจริง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ชอบอ่ะชอบ Kohwinok
ชอบไหมล่ะเฮ้ยลุงหนวดทำได้หลายอย่างเชื่อเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค
ของแท้
อ้าวเป็นไง ที่สอนไว้
สุดยอดอีน้องคนงาม
โอ้ยเอาสุดเท่านั้นเลยเว้ย เอานะ เดี๋ยวแอดมินต้องกินด้วยกันด้วย
ว้าวแก้ว
ว้าเรียบร้อยครับ
ชุ่มคา
ลองเบิง โอ้โหไอ้เหี้ย แดกกันไปได้ตัด เอาชิ้นเล็กๆพอ
เป็นไงครับ
จำไว้ร้านอ่ะ มึงลองกันเองไม่บอก
โอ้โห
เฮ้ยเยอะไปเปล่า
จิ้มคา
บางๆเลยถ้านั้นหาคนอีสานเขาจะ
หอม อี
หอม
หอมเลยนะ
หอมหอมหอมมาก
มันส่งอ่ะ
หอม นุ่ม ของแท้